ตอนนี้มาอยู่กับช่อง BOTAN Music Entertainment นะคะ ก็คือค่ายเพลงในเกมซากุระนะคะ ตอนนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ เพื่อนของโบตั๋นณิชนันทน์ค่ะอ่ะค่ะ นี่ค่ะก็คือจาพัทรพลนะคะโชว์กล้องหน่อยแล้วอันนี้จะเป็นครีมกัญญาพัฒน์นะคะโชว์กล้องเลย
ครีมวันนี้ที่วันอาทิตย์นะ
อันนี้นะคะปาจินปาปาลิตาค่ะ
อีอีสวยมาก
อัน แล้วคนถ่ายนะคะก็คือคนถ่ายก็คือ สุขชื่อเล็กก็คนเลยเพื่อนนะคะก็คือคนถ่ายคนนึงค่ะ
อีนั่นตอนนี้
เอ่ออาทิตย์นะคะโชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อย โอเคค่ะแล้วก็พลอยเป็นยาฟ้าค่ะ
นู่นนะคะ นั่งหัว นั้นอยู่ตรงนั้นนะคะ เอามาค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนของเราสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ให้เรานะให้ เออคิดไม่ออกแล้ว ให้ทุกคนนะคะได้รู้จักชื่อเพื่อนของดิฉันเองนะคะโบตั๋นนิชนันค่ะ บ๊ายบาย